ไอ้เสื้อนี้เป็นยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ไม่แน่ใจ
เสื้อแบรนด์นะเนี่ยเพราะดูแลวรีดยากใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเสื้อแบรนด์มากจะมีแต่เสื้อแบบอะไรของแพงๆเขาอะ
อ๋อ
ราคาแพง
อืมคือเตารีดนี้รีดแล้วลงเลย
ใช่ครับลงเลยเนี่ย
อ๋อไม่ต้องได้รีดซ้ำใช่ไหม
ง่ายง่ายมากเลย
อ๋อ
ไม่ต้องไปซ้ำ วิ่งรอบเดียวจบ
เออก็มันก็จะเร็วขึ้นเนาะ
ใช่ครับ จะได้ทันลูกค้าด้วย ไม่มีปัญหา
น้ำแรงใช่ปะ
พอดี
อ๋อสามารถปรับได้ครับ เบาก็ได้แรงก็ได้ มันมีตัวที่ปรับตรงนั้นครับ ไอ้เสื้อนี้เป็นยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ไม่แน่ใจ
เสื้อแบรนด์นะเนี่ยเพราะดูแลวรีดยากใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเสื้อแบรนด์มากจะมีแต่เสื้อแบบอะไรของแพงๆเขาอะ
อ๋อ
ราคาแพง
อืมคือเตารีดนี้รีดแล้วลงเลย
ใช่ครับลงเลยเนี่ย
อ๋อไม่ต้องได้รีดซ้ำใช่ไหม
ง่ายง่ายมากเลย
อ๋อ
ไม่ต้องไปซ้ำ วิ่งรอบเดียวจบ
เออก็มันก็จะเร็วขึ้นเนาะ
ใช่ครับ จะได้ทันลูกค้าด้วย ไม่มีปัญหา
น้ำแรงใช่ปะ
พอดี
อ๋อสามารถปรับได้ครับ เบาก็ได้แรงก็ได้ มันมีตัวที่ปรับตรงนั้นครับ